สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะฮะ อยู่กับช่องกอเก่งเกิดมาซ่อมนะครับ หรืออู่สุพจน์ออโต้สวิตนะครับ 0929712788 นะฮะ นิสสันมาร์เอ้ยอเมร่าเดถ่ายน้ำมันเกียร์ตั้งแต่เมื่อคืน เช้ามายังหยด ยังไม่หายหยดเลย <laughs> ดำดำมากมายนะฮะ ก็ใครอยากรู้ อยากจะถามอะไรนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับ ใครคอมเมนต์ถามมาผมไม่ตอบนะครับ อยากรู้โทรมานะครับ ปรึกษาอะไรก็โทรมานะครับ ผมขี้เกียจพิมพ์นะฮะ อยากรู้ก็โทรนะครับ ไม่ต้องคอมเมนต์หรอกครับ นะฮะคอมเมนต์ถามเนี่ย ท่านจะไม่ได้คำตอบอะไรเลยนะครับ เพราะว่าผมเมื่อยนิ้ว เบื่อในการพิมพ์นะครับ อยากรู้อะไรก็โทรมาปรึกษานะครับ ไม่ตอบคอมเมนต์นะครับ ตรงๆเลยง่ายๆ <laughs> มาอีกแล้วอีกหนึ่งคันโว้โว้โว้อเมร่าเดี๋ยวจะยกให้ดูน้ำมันนะครับ นี่โอ้โหหลังจากเมื่อคืน เป็นน้ำมันสีดำๆเกาะอยู่เลย อันนี้ถ้า flushing ก็ออกหมดนะครับ แต่ค่าใช้จ่ายก็จะสูงมากนะครับ เนี่ยมันจะค้างอยู่ในนี้นะครับเนี่ยประมาณเนี้ยนะครับครึ่งลิตรลิตรหนึ่งเนี่ยประมาณนี้มันจะค้างตรงนู้นมั่งตรงนี้มั่งอยู่ใน torque บ้างนะครับเดี๋ยวสรุปแล้วยกเกียร์ล้างง่ายที่สุดนะครับ ยกเกียร์ล้างผ่าประกอบใหม่นะครับน่าจะใช้ได้นะครับดีครับลูกพี่เนี่ยหรือวาล์ว body ออกมาแล้ว ตัวนี้นะครับ นี่น้ำมันจะค้างอยู่ในนี้นะ นี่ถอดวาล์ว body ออกมาก็ไหลมาเป็นลิตรนะเพราะมันจะค้างตามในรูนี่มันจะอยู่ในนี้ครับ พอเป่าปุ๊บก็จะออกมาเลย แต่มันก็ยังค้างอยู่ในนี้นะถ้า flushing มันก็แค่หมุนเวียนอย่างเงี้ย แต่ไอ้ที่ว่ามันนอนอยู่ในนี้ก็ยังจะอยู่เหมือนเดิมนะครับ เนี่ยมันไม่มีตัวน็อตถ่ายนะ ถ้ามีสักตัวก็ดีจะได้ถ่ายแบบเยอะๆ ถ้าอย่างเงี้ยประมาณ2 ปีนะครับ น้ำมัน2แกลลอนเลย แกลลอนเดียวไม่อยู่แล้ว อันนี้เดี๋ยวจะยกเกียร์ลงมานะครับ จะให้ดูสมองเกียร์ นี่ เต็มเลย สมองเกียร์หรือวาล์ว body นะครับ มี solenoid เกียร์นะนี่ครับ เห็นไหมโอ้โหโอ้โหโอ้ เนี่ยครับ พวกเศษที่มันสึกหรอนะครับ มันจะออกมาเกาะตามชิ้นส่วน แล้วก็ไปอยู่ข้างในเนี่ยเยอะมาก อยากจะรื้อให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไง มีใครเคยเห็น <laughs> มันจะมีอยู่แถวๆนี้มาที่ว่าจะมีเศษเกาะอยู่ข้างในเต็มเลย เดี๋ยวรื้อ ไม่เป็นชิ้นไม่ใช่เรา <laughs> เป็นชิ้นๆเนี่ยครับแต่บางคนไม่กล้ารื้อเลยนะกลัวใส่ไม่ถูก ของผมรื้อหมดแล้วครับนี่เต็มเลย เราล้างยากเลยนะ ในนี้เต็มเลย โอเคนะครับ แค่นี้ก่อน